แห้ง
อะไร
ทำอะไร
หาแมวแมวมากินข้าวมาแล้ว
ทำไมต้องหงุดหงิดขนาดนั้น
อะไรถ่ายอะไร
ทำไมวันนี้หงุดหงิดจังเลย
ไม่ได้หงุดหงิดแค่แมวมันลีลามันชักช้า มันชอบลีลาเยอะๆมากินข้าว
มอม <laughs> หน้าตาเปลี่ยนไปนะ
นั่นมันตูดเป็นไงแมวสั่งได้
สุดยอด
อิสระกับกล่องของเขา เช้าวันนี้โอ้โหหกซะแล้วจ้า แค่คนเอง รอบนี้กินไม่เข้มแล้วนะครับ เออใส่นมแล้ว โอ้ตายตายตาย
โอ้ยเมื่อวานครับแย่มากก็คือลืมเอาของที่ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ในรถ เอาเปิดสิอีดนี่ไงเต็มเต็มแล้วกูซื้อชีสโอ้โหแจ็คพอตกูซื้อชีส
ไหนเช็คสภาพ
ได้ตอนไหนเหรอ
โอ้เยลลี่จะละลายไหมเนี่ย
อันนี้ไม่น่าละลายครับฝรั่งก็ไม่น่าเป็นไร
ไม่เป็นไรชีสเนี่ย
แต่ชีสกูเนี่ย
เฮ้ยชีสก็ไม่น่าเป็นไร
โอ้
โอเค
มันดูไม่ได้เละอ่ะ มันดูแค่แบบอุ่นๆเฉยๆอ่ะ
โอเคไปแช่ตู้เย็น
อ่ะรีบแช่เลย
ค่าผ่านทาง
เฮ้ยอะไรวะแม่งเอาทั้งซองนี่แหละนี่แหละหลักฐานถ่ายไว้เป็นหลักฐานพี่มันแกล้งน้อง
เขาบอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยแกยังเด็กอยู่
เออกูกลายเป็นอายุน้อยซะแล้ว
ตอนนี้ข้อดีของคนเป็นพี่ว่ะ
แบ่งให้แบ่งให้
โอ้โหขอบคุณมากพ่อมึงสิ อันนี้นะของมึงอันนั้นของกู
อะไรเนี่ยน่ากินจังเลยนี่นะเขาบอกให้เปิดแบบนี้นะ
เยลลี่ลองลองอ่ะเธอเคยเห็นโฆษณาแบบเอากล้องไปถือแกะให้ดู
ไม่ไม่ฉันจะกินอย่ามาหลอกฉันให้ยากเลย
กูไม่ได้จะหลอกเลยกูพูดจริง
เขาบอกให้แกะอย่างนี้ไม่
ไม่ใช่ทำไมชีวิตลำบากจังเลยแห้ง <laughs> นี่ลูกศรอ่ะเขาชี้ว่าให้เอานิ้วสอดแทรกตรงนี้แล้วมันก็เนี่ยแค่นี้เปิดแล้วเนี่ย อ่ะ
เหมือนกันเลย
โอ้โหสภาพเน่าเละมากอะของแห้งอะ
อ่ะลองชิมก่อน
กินก็ต้องกินทั้งอันใช่เออนั่นแหละ
คือ รสชาติเหมือนมาฝรั่งหมักฝรั่ง
อืมนุ่มกว่าปกติ นุ่มมาก
มีความอุ่นๆอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำอะไร
มอมอยากกินชีสแหละ
เห็นนะ
อย่ามายุ่งกับของมนุษย์ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตประจำวันของหมู่เฮานะครับผมแล้วก็ใครที่แวะเวียนผ่านทางมานี่คือช่องบันทึกชีวิตประจำวันของผมและเพื่อนผมอิสระฮาตะครับ
มาอิสระกับกล่องของเขาภาคสอง อ้อ เจอแล้วมันคือแผ่นรองเมาส์ป่ะไปดูข้างบนเลย อันนี้ครับจอร์จให้มาจากน้องร้านคนนั้นเดี๋ยวเราจะลอง right now มาแกะ นี่ อันนี้เป็นลายของเขานะครับ
อืม
ลูกบอลไฟก็ยัง
ก็ดูดีอยู่นะครับอันนี้
เดี๋ยวลองใช้ดูอีกอันก็เดี๋ยวเก็บใส่ถุงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แล้วอุ้ย
อ่าตาย
ดึงสายมา
ไปโดนเมาส์อ่ะเนี่ยขยับโดนเมาส์นี่เมาส์นี่ลูกเล่นอยู่ตายเลย
ตาย เออเงินเจ็ดพันอ่า
มื้อเช้าวันนี้ของพี่จอร์จครับข้าวต้มกุ้ยและที่แน่ๆก็คือยำกุนเชียงและไข่เจียว จะพาเซอร์เวย์กินดูแล้วกันนะ ยำกุนเชียงต้องมีหอมแดง อ่ะคำเบิ่มเบิ่มอืม อื้อหือยำกุนเชียงก็คือสุดยอดเมนูข้าวต้มเลยไข่เจียวกันซะหน่อยพวกมึงอ่ำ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 อุ้ยจะหก ลองรับประทานผัดผักครับเอ้มาเดี๋ยวป้อนผัดผักนี่เลย
ผัดหมู
ครับ ไปเต็มเต็มคำเช่นเดิมอ้ำ สุดท้ายเนี่ยอะไรไก่ผัดข่าเหรอไก่คั่วเกลือได้นี่ไงไก่ผัดข่าเอาชิ้นเล็กแล้วกันนี่ไม่น่าใช่ข่าวันนี้แม่ไม่อยู่นะแม่ไปทำบุญกับอาอีอาอีก็คือพี่สาวแม่วันนี้เป็นตอนเย็นเป็นวันรวมญาติครับญาติฝั่งเตี่ยอ่ะไก่แล้วเดี๋ยวจะไปนั่งทำกาแฟวาดรูปแล้ว ครับ อ๋อหือ เอ สี่ <laughs> ทิชชู่มัดรวม <laughs> เปเปอร์มาเช่เลย
น้องภูมิทำพังทำพังได้ยังไงกูไม่รู้เหมือนกันมันเล่นยังไงจนพังนะก็ซื้อไปให้น้องภูมิ
ให้ตายเถอะนี่คือหนึ่งวันที่น่ายินดีเพราะแห้งจะทำแพนเค้กให้เรากินวันก่อนฉันเพิ่งดูคนทำแพนเค้กที่ทำเป็นงานอาร์ตศิลปะแล้วก็สามารถวาดรูปฮีทเลดเจอร์ได้อย่างสวยงาม
เดี๋ยวฉันจะวาดรูปให้เธอ
ฉันจะได้หน้าโจ๊กเกอร์เหรอเนี่ย
เอาแผ่นเท่าเตาอ่ะ
โอเคได้ เดี๋ยวฉันวาดให้โจ๊กเกอร์ใช่ปะอันนี้ไงโจ๊กเกอร์ต้องยิ้มอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยหนาหนาหนาจะทำบางๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใครกินอ่ะ
โอ้ยโอ้โหนี่มันสไมลี่เออใครกิน
<laughs> เธอไง
พ่อมึงวางแป้งเดี๋ยวนี้
เหมือนโจ๊กเกอร์ปะล่ะ
<laughs> น่ารักดี
<laughs>
เราเราคิดถูกปะวะ
เดี๋ยวคอยดูซะก่อน
ไม่กินนะลาต้องทำเผื่อ
แต่ว่าไอ้ยาวๆนี่
ไม่กินนะทำเท่าไหร่กินกันไปให้หมดนะ
เฮ้ย ช่วยกันดิ ดูดูดีแล้ว ดูดีแล้ว
โอ้โหดูดีกูเกลียดแพนเค้กไว้อย่างนี้แหละมึงเวลาแม่งแบบอากาศมันขึ้นน่ะเดี๋ยวอิว
อันนี้ฉันทำเป็นรูปกล้วยแล้วกัน แผ่นนี้คือกล้วย กลับยังไงก่อน
เออใจเดียวอึ๊บเดียว
โบ๊ะ
ฮะดะ เอ้
เออ
ยฮะดะ
เออนี่สวย
นั่นไง
เอออย่างนี้แหละ
เลยสวยเลย
อย่างนี้แหละ
โอ้กรอบนะเนี่ย
กรอบ is good โอ้เอ้ยสวยเลยเริ่มน่ากินแล้วเริ่มทางฉันแล้ว
โอ้โห
ใช่เหรอวะ
ใช่แบบนี้ทางฉันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนรีวิวเรท
เฮ้ยเดี๋ยวให้กูแดกก่อน
ให้ ให้เรตติ้งด้วยนะ
ให้กูแดกก่อน
วันนี้ครับจะรื้อห้องเสื้อผ้าครูประทีปไม่ยอมให้ถ่ายอายเราจะได้ย้าย แหลกอันเนี้ยออกจากห้องผมสักทีนะจะได้ย้ายนี้ไปไว้ห้องที่มันควรจะอยู่ห้องจะได้โล่งขึ้นนะครับวันนี้ครูประทีปอยู่บ้านก็ใช้งานซะหน่อยใช่ไหมน้องภูมิเดี๋ยวหนูก็ต้องไปช่วยด้วยนะมีเสื้อผ้าเก่าๆหนูด้วยตอนเด็ก
โอเคงั้นก็บริจาคไว้ให้หมดเลยเพราะหนูไม่เอาละ
ๆนะ เดี๋ยว
หนูตัวใหญ่เกินที่จะใส่มันแล้วเรียบร้อยเลยอย่าง
เออเดี๋ยวค่อยไปดูป่ะครับวันนี้ลุย
เฮ้ยแสงไม่ใส่เสื้ออีกแล้วอ่ะดูสิ
ไหนบอกว่าไม่ถ่ายไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่จอร์จบอกแสงเลยเฮ้ยแทงเดี๋ยวพี่จอร์จจะถ่ายนะแทงเข้าไปใส่เสื้อนี่ดู
ตายโดนแฟนด่ายิบหาย โดนแฟนด่าแน่นอน
ความจริงคือแม่งใส่อยู่ทั้งวันนะเสื้อ
แต่ไม่ถ่าย
แต่ไม่ได้ถ่ายพอกูถ่ายปุ๊บแม่งไม่ได้ใส่เสื้อ
โดนแก
นี่ไงเต็มเต็มเลย
นะ
โอ้ฉันสั่งกล้วยฉาบเหรอ เออแม่งเอ้ยร้านนี้สั่งแพนเค้กได้กล้วยฉาบให้ตาย
เอ้ยลองกินดูก่อน
โอ้แต่สีนี้ perfect เลยนะฉันชอบสีนี้มาก
อ่ะหนูเคาะน้ำออกดีๆก่อนอันนู้นใช่ แล้วยกลงไปข้างล่าง
อึ๊บอ่ะ
ถือดีๆสิถ้าหนูไม่อยากให้หนักมากหนูก็จับอีกด้านหนึ่ง
ช่วยถือด้วย
เออหนูเอาไปที่หนูแบกคนเดียวได้อ่ะ
เอาก็ช่วยกันหน่อยสิ
ไม่ช่วย
เอ้างั้นหนูก็ไปช่วยแล้ววางไว้นี่เลย
ไอ้เอาไปเลยนี่พ่อก็ต้องล้างอีกชั้นหนึ่งไง เออ ล้างชั้นนี่ล้างซะหน่อยชั้นมันดำฝุ่นมันเยอะ
ว้าว
เอ๊ะเก่งมาก
เธอทำอะไรลงไปนะ
ฉันจำไม่ได้แล้วฉันแค่รู้สึกว่าฉันน่าเทแป้งลงไปในนี้แค่นั้น
เธอไม่ควรจะเทอีกแล้ว เธอควรจะทำอีกแผ่นหนึ่งอันนี้มันหนาแล้วนะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้วนี่ไง
มันหนา
นี่ไงเราจะทำเป็นแพนเค้กที่แบบเอามาตัดแบ่งเป็นพิซซ่า
ใครจะกินก็ได้
เราก็ทำทีเดียวไงไม่ต้องทำหลายแผ่น
แต่ไม่ใช่ฉัน <laughs>
เฮ้ยช่วยกันกินดิ
ไม่เป็นไร เกรงใจมากๆเลยนะ
เฮ้ยมีน้องแซงอยู่น้องแซงกินแหละแล้วก็พี่เขียวด้วยแล้วก็เตี่ยด้วย
พวกมึงทำรายการทำสถิติโลกเหรอ
ไม่ใช่ฉัน บุคคลนั้นเขาเทหมดเลย
ขี้เกียจเทหลายอันอะ
เมื่อกี้ชิ้นแค่นี้แม่งถามมาถามกูกลับด้านยังไงเดี๋ยวกูจะดูอันนี้
เอาตะหลิวมาสองอันเลย
มีมีใครช่วยฉันได้ปะ
ก็แซะแซะแซะแล้วก็กลับทีเดียวเลย แบบโรตีอ่ะ
นี่มันร่อนแล้วนะ
กลับยังไงก่อน
กลับยังไงก่อนอ่ะเธอมาดูแล้วผลงานชิ้นโบแดงของฉันเดี๋ยวแล้วงี้แล้วไปทางไหนอะ
ไอ้ข้างล่างมันจะไหม้เพราะว่าคิดนานนี่แหละ
กูต้องไปทางไหนวะ ฮะปะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอา เอากลับมาดิมัน
เอากลับก่อนเอากลับก่อน
เอาเอา
ก็ถือว่าอ่ะดีนะ
ไอ้นี
ดีนะที่เราไม่ได้สั่งอัน่นี้
ใช่
แต่ว่าอันนี้ของแถมจ้าร้านแถมให้
โอ้โห
เอาเอาไปฝากพ่อเลยร้านแถมเอาไปฝากพ่อ
ร้านแม่งเสือกใจดี
เอ้ยกรอบนะเว้ยบาง
บาง
บางกรอบ
บางทีก็อิ่มไป
ใช่
<laughs> ถ้าจะกินอย่างนี้ข้าวเมื่อกี้ไม่ต้องกินนะ
จริงๆบางทีก็เกรงใจหมอ
ไม่ต้องเกรงใจหมอรู้จักกัน
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่า <laughs> แม่อายไม่อยากให้เห็นห้องเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำก่อนคิดว่าคงจะโชว์ได้สักวันหนึ่ง progress วันนี้ก็พอใช้ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยน mindset แม่อย่างหนึ่งได้ คือแม่เวลาจัดบ้านอะไรจะชอบแบบโอ้จัดจัดทีเดียวให้มันเสร็จแบบคือชอบทุ่ม แต่เราอ่ะเรารู้แล้วเราจัดบ่อยเราก็จะค่อยๆจัดวันละนิดวันละนิดวันละนิดก็บอกแม่แล้วเฮ้ยเนี่ยแต่วันนี้เปลี่ยน mindset แม่ได้ครับ ตรงที่ว่าแม่บอกเลยว่าเดี๋ยวแม่จะรีบกลับมาจากที่ทำงานให้นัดกันเลยจะสี่หรือห้าโมงอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งทำกันวันละสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงดีกิจกรรมแม่ลูกนะฮะทิ้งขยะ <laughs> ทิ้งของแม่วันนี้ทิ้งไปได้หนึ่งถุงดำแล้วก็บริจาคอีกหนึ่งถุงดำดีมี progress ดีใจครับแต่ไม่มีภาพให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวแบบค่อยๆทำให้เสร็จเพราะว่ามีของหลายอย่างก็แบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอออันนี้ก็อยากเปลี่ยนนะนู้นก็อยากเปลี่ยนนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเรื่องความสวยงามไว้ทีหลังแล้วกันทิ้งของให้หมดก่อนค่อยว่ากันอันนี้ก็ยังไม่ได้จัดให้เสร็จจากตอนนู้นเนาะแต่ก็ก็ก็โอเคพอใช้ได้
อ๋อ มันใส่ไอติมแล้วนี่
<coughs> เออโอ้โหสุดยอดนี่คือสุดยอดฝีมือแล้วระดับพระการ
ดวงฉัน
เออเอาเลยฉันนี่มีอันนี้กล้วยฉาบอิตาเดกมาส โอ้นี่เป็น afternoon cafe Cheers โอ้โหกินกาแฟเข้าไปแล้วนึกออกขึ้นมาได้เลยเมื่อวานถ่ายกาแฟแล้วอะแต่ตอนเช็คเทปเอ๊ะทำไมมันไม่มีตอนนั้นตอนเช็คเทปก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่พอมาวันนี้ปุ๊บพอกินเข้าไปปั๊บนึกออกเลยเมื่อวานถ่ายมานะลองเช็คหน่อยสิ คิวใช้ตู้เย็น
นี่มันก่อนเจอไอติมลูกหนึ่งอยู่ในเนี้ย ลืมเหรอ
ได้ได้เลย <laughs> อันนี้ตกใจอะไรอ่ะถ่ายอยู่ทุกวัน <laughs> ก็ต่อคิว
ขายไม่บอกไงเล่า
ต่อคิวอ่ะต่อคิวใช้ตู้เย็น วันเทโช
นี่
โอ้เก่งเหมือนพี่เลย
แค่กับเทหก
ไม่พี่ไม่ได้เคยเทหกเลย
เทหกเทแปด
พี่ไม่เคยเทหกเลย
บ้าบอเอาฟุตเก่ามาดูสิ
เมื่อกี้เพิ่งเอารูปไก่อวดแม่แม่ชอบแม่บอกว่าให้ส่งมาในไลน์ฉันสิเดี๋ยวนี้เลย <laughs> กินกาแฟดีกว่าคิดถึงกาแฟมาก
ทำหน้าเด๋ออ่ะ
กำลังคิดเรื่องมัดจำ โอ้ my god
สี่ สาม
เฮ้ย เดี๋ยว
โลนึงอ่ะ
โอ้ สดดีมากเลย โลนึง
คืออะไรยาย
มันคือหม้อ
พุทราจีน
ไม่เอาชื่อที่ยายเรียกอ่ะ
บักกะทัน
บักทันบักทัน
บักกะทัน
บักกะทัน
บ่มีกระทันหรอกบักทันซื่อ
บักทัน
บักท่านซื่อ
ถ้าบ่ทันน่ะ
ๆชาตัว
ๆถ้าบ่ท่านก็โดนด่า
มันซ่า บ่ทันกะซ่า
คำแปลก็คือถ้าไม่ทันก็ช้า
บ่ทันกะซ่า
นั่นนี่คืออะไรแบ่งเป็นถุงๆเหรอ
เออ
เอาไปแจก
โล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 
พุทราจีนนี่เขากินกันยังไงเหรอแม่
กัดกินเลย
กินมันได้เนื้อเลยเนื้อเนื้อเยอะ
อ๋อก็คือกินแน่นๆอย่างนี้เลยที่มันเนื้อมันสีขาวๆปะหรืออันนั้นคือพุทรานมสด
กิ้วลุกกิ้วกิ้ว
คนละอันค่ะ
อ๋อเหรอ
พุทรานมสดของไทย
พุทรานมสดคนละอัน
อ๋อพุทราจีนนี่คือของจีนเหรอ
ใช่
นี่สติกเกอร์จีนเลยนี่
อ๋อเออว่ะเฮ้ยแม่ไปใช้เป็นแบบรูปปกนี่ว่ะโอ้ภาคภูมิใจเลย
ไอ้ลูก
เฮ้ยภาค
ภาคภูมิใจ
มันหล่นไปใส่ล่ะ
ภูมิใจเนี่ยเขาวาดเองกับมือ
ไม่ คน คนกู กูกูวาด
เคมอย่างแรง
เนี่ยคนวาดภูมิใจเลยนี่ <laughs> สุดยอด
โกโก้มาเล่นพุทรา
มันก็เกือบเกือบอยู่
เฮ้ยกินได้แล้วก็กินพุทราได้เหรอครับ
อุ้ยกัดแล้วหวานหวานกัดแล้วหวานหวานกัดแล้วหวานหวาน คาบหนี
โก้โก้มันชอบกินผักมากไม่เหมือนพ่อมัน
I've been thinking how our taste in music will affect our everyday lives. Around ten or twelve years ago, the trend was all for new music.
แม่งไม่รับสาย ไอ้กูเอาใจกูขึ้นมาจนถึงจุดเดือดแล้วโทรไปแม่งไม่รับไอพี่เอิร์ธ
เข้าไปทำอะไรนะ
โทรไปบอกจะเอาละ
เอาละ
จะเอาละโหเหมือนเอาอะดรีนาลีนขึ้นมาโหนเล่นเลยว่ะตอนนี้
<laughs> ตื่นเต้นเหมือนกับกำลังแบบตอบคำถามข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เดินวนอยู่เนี่ยเดินวนอยู่ในท็อปเดินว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 นเอาไม่เอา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  คิดนะแล้วแล้วแล้วไอมาเอาไอเอิร์ธจะกูโทรไปแม่งเซลล์ไม่รับ
เดี๋ยวเขาก็โทรกลับ
อืม
Five minutes later.
สรุปไปลุยพี่เอิร์ธแต่พี่เอิร์ธ confirm ให้พี่จอร์ดกับ คือตอนนี้ที่กลัวคือกลัวแบบมีอะไรใต้พรมอ่ะนึกออกไหมคืออย่างน้อยคือ confirm ว่าทุกอย่างนิ้งทุกอย่างใช้ได้ตามปกติแล้วอย่างเงี้ยโอเคได้ยังไงก็ได้แล้วแต่พี่เอิร์ธเลยเอาแบบพี่เอิร์ธการันตีมาไม่ใช่อะไรเราแบบเป็นกังวลเมื่อคืนจะเอาแล้วเมื่อคืนคือ last check เลยคือเอาขอแบบพวกรหัสตัวถังรหัสประกันอะไรพวกเนี้ยไปเช็คเขาเรียกว่า back trace อะ
หลังบ้าน
ใช่ใช่แล้วก็มารู้ว่าเฮ้ยมันมีเคลมกันชนท้ายแล้วทีนี้ก็เลยคุยกันเพราะที่แรกไม่มีข้อมูลนี้ไงมันก็เลยจะแบบใจมันจะหวงหวงไปนิดนึงมัน
ก็อะเอ๊ะนิดนึง
เอ้ยเอ้ยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มันมันไม่ได้แรง
ใช่แต่ถ้าเราแบบถึงขั้นคุยขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็คือแบบแทบจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าก็เดี๋ยวเอารถเข้าศูนย์ไป recheck ทุกอย่างให้
พรุ่งนี้ไปไหนเหรอ
เซ็นมัดจำ
ไปที่ไหนเหรอ
ที่เต็นท์
ที่เต็นท์ของคุณเอิร์ธ
ใช่ใช่
ตอนนี้อันดับแรกไม่ใช่การจ่ายเงิน อันดับแรกคือเคลียร์กล่องที่บ้าน
อันดับแรกคือดูท่อ
<laughs> อันดับแรกคือหาที่จอด
ใช่ใช่ใช่
ไป
โอ้ยมอมเอ้ยมึงเกือบตายรู้ไหมมอมไอ้มอมออกมาคือพี่จอร์จช้อปปิ้งของซูเปอร์มาร์เก็ตไอ้มอมนั่นเบาะรถไอ้มอมโอ้ยมอมเอ้ยพี่จอร์จเพิ่งซื้อของมาจากท็อปครับแล้วก็พี่จอร์จก็ยกของเข้าบ้านแล้วของมันเยอะโผล่กลับออกมาอีกทีมองเข้าไปในรถกำลังจะปิดฝาไอ้มอมเกาะอยู่ข้างในกูถามใจตัวเองว่านั่นแมวหรือไม่โอ้ยหัวจะปวด <laughs> เดี๋ยวพี่จอร์จออกไปกินข้าวกับญาติฝั่งบ้านเตี่ยกินอะไรเดี๋ยวพาไปดู กูจะพูดยังไงให้เสียงกูไม่ดังแต่ว่ามันดังพอในคลิปวันเนี้ย เออมันแทบจะ close up ฟันกูแล้วเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศของบ้านตระกูลจีนเนาะเพราะว่าเตี่ยพี่จอร์จนี่คือพี่น้องเก้าคนแล้วก็เวลารวมญาติก็จะคึกคืนแบบนี้แล้วนี่
มีพี่น้องมีหลานมีลูก
ใช่ อันนี้มีรุ่นเหลนมาด้วยร้านนี้คือเหมือนแข่งกันทำอาหารจานยักษ์อะ
ใหญ่มาก
นี่จานออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟสี่อย่าง แล้วก็ปลาจุ่มนี่ดูมือพี่จิ๋วอย่างว่าเนอะมันเป็นแบบโต๊ะจีนไซส์สิบกว่าคน แล้วนี่ก็สามโต๊ะพอนั่งมองดูเราก็แบบว่าเราเห็น
ใช่
generation ที่มันผ่านไปเนอะอ้วนเนอะเวลาเวลาแบบมารวมญาติแบบเนี้ย
ใช่
เราจะเห็น generation ที่แบบว่าส่งต่อ generation
ใช่
แล้วทำไมพอเราเริ่มถ่ายปุ๊บทุกคนเงียบเหมือนทุกคนรู้
ใช่จะไม่เจียวเท่าตอนแรกไม่เจียวจ้าวมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
พี่ยอดรอกินเป็ดปักกิ่งอยากกินปักกิ่งมานานแล้ว
มีมบาร์
ใช่ไหนมาดูซิอันนี้ใครเป็นคนทำ
โจโจ้กับแม่อิสระยืนถ่าย
แล้วทำไมทำไมอิสระต้องพาว present ขนาดนั้นอ่ะ
ก็ให้นิ่มบานรีวิวไงถ่ายเขาให้มาวันก่อนให้เส้นกับให้นี่มาไม่บีบมะนาวเลย
รีวิวแบบไอ้นี่สิที่มันควรจะเป็น
อะไรที่มันควรจะเป็นมันต้องใส่ถั่วใส่ใส่มะนาวถึงจะอร่อย โอ้แล้วต้องกล้าตักมาได้แต่เส้นนะไม่ได้อย่างอื่นเลยนะเออ
ไม่เป็นไรผัดไทยกินแค่นี้
มีผักด้วยสิ เนี่ย
โหต้องกล้ายิ้มว่ะต้องกล้ายิ้มมีมุมปากนิดหน่อย
มีความสุข
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะนี่ขนาดยังไม่มะนาวนะอ่ะไหนบีบมะนาวให้ดูหน่อยเลยบีบบีบมะนาวใส่ใส่
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ นี่ครับผัดไทยร้านนี้ครับใช้ได้นะนิ่มบันบอกว่าโอเคแต่เราใช้ใส่ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่แบบนี่ใส่แค่สองซองนะโอ้โหเส้นมันเยอะมากเหมือนกันนะจริงๆขวดเดียวอาจจะไม่พอกับซอง
ฝันสลายปักกิ่งที่นี่เขาคือด้วยความที่ทุกจานเขาจานใหญ่ปักกิ่งเขาห่อมาให้เลย
ห่อให้ด้วย
เออไม่เอ๋ยเราอยากห่อเอง มันไม่ได้ห่อเองอ่ะ หืมหนังเป็ดโคตรเลยเลย
อะไร
เท่าที่เราไล่กินมานะปักกิ่งมันจะเหมือนเหมือนกันหมดแต่ถ้าอันไหนมันโดดขึ้นมาได้แปลว่านั้นนะมันพิเศษอันนี้มันโดดขึ้นมาได้เสียอย่างเดียวคืออยากห่อเองเฮ้ย ซีรูมาโร่นะ ไปละ อันนี้จะไม่วาดรูปแต่ไม่วาดรูปลืมจบวันแรกกันสัตว์ไอคลิปนี่ครับโจทย์วันนี้ครับโจทย์อะไรวะขึ้นไปก่อนเลย ลืมคำแบบ exactly เออไม่เป็นไรอ่านเอาทุกคนที่ดูอยู่อ่านออกเสียงพร้อมกันเนี่ยข้อนี้นั่นแหละนี่แหละโจทย์วันนี้ของพี่จอนเป็นแบบนี้ครับก็มันดึกแล้วด้วยแล้วก็เวลามีน้อยพอเวลามีน้อยปุ๊บเราก็อยากวาดแบบสมัยก่อนที่เราวาดอะไม่รู้ชื่อแนวอะ <laughs> แต่ก็นี่แหละครับ Have a good day see you สักทีหนึ่ง